สวัสดีค่ะ นุ่น จิรดาเลขาวิจิตร ปัจจุบันอายุ 28 ปี จบการศึกษาปริญญาโท สาขา Global Business จาก Coventry University of London ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันเป็น E-commerce Marketing Ambassador of Tourism and Sports แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand 2021 ของนุ่นนะคะ เป็นความฝันของนุ่นตั้งแต่วัยเด็กค่ะ แล้วเวที MUT นะคะ ผลิตรุ่นพี่ที่เป็น role model มากมายในการช่วยเหลือสังคมค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ นุ่นพร้อมแล้วค่ะ นุ่นพร้อมที่จะดึงศักยภาพของตัวเอง ดึงประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ที่ต่างประเทศ หรือการทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ กลับมาช่วยพัฒนาสังคมค่ะ และนุ่นเชื่อว่าถ้านุ่นได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับ MUT นะคะ เสียงของนุ่นในการช่วยเหลือสังคมจะใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วทุกคนจะหันกลับมามองนุ่นค่ะ และนุ่นพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าร่วมกับ MUT ค่ะ สำหรับนุ่นนะคะ Power of Passion นะคะ คือการปลุกไฟในตัวเราค่ะ คือการขับเคลื่อนตัวเราให้ไปถึงจุดมุ่งหมายให้สูงที่สุดค่ะ และนุ่นก็ใช้ passion ในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอดค่ะ แล้ววันนี้ค่ะถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่นุ่นจะใช้ passion ในการช่วยเหลือสังคมนะคะ เพราะว่าตอนนี้สังคมมีปัญหาต่างๆ มากมาย แต่สิ่งที่นุ่นมุ่งหวังเลยคือการแก้ไขปัญหาเรื่องการศึกษาค่ะ นุ่นอยากที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้รับโอกาสในด้านการศึกษาเหมือนที่นุ่นได้รับโอกาสค่ะ เพราะว่าปัญหาด้านการศึกษาเนี่ยเราไม่สามารถมองข้ามได้ค่ะ